ของการอภิปรายผลและก็ข้อเสนอแนะนะคะว่าเราจะอภิปรายยังไงให้มันแบบ โดนอะหรือว่าตรงประเด็นมากที่สุดมันควรจะมีองค์ประกอบอะไรบ้างคะในเรื่องของการอภิปรายค่ะเชิญท่านประกรณ์และท่าน ตรงค่ะ
ผมสั้นๆเลยครับผมสั้นๆเลยเพื่อ ล็อกเวลาให้อยู่ในช่วง
ครับ
5 นาทีที่เหลือนะครับ มันเป็นการอภิปรายที่ไม่อภิปรายครับ หมายความว่าครูผู้เจ้าของงานวิจัยเนี่ยไม่เข้าใจความหมายของคำว่าอภิปรายผลการวิจัย นะครับ ว่าการอภิปรายผลการวิจัยเนี่ยคือการนำเอาผลการวิจัยที่เกิดขึ้นนะครับมาอธิบายขยายความให้เห็นว่าทำไมผลจึงเป็นเช่นนั้นเช่นสมมติว่าผลการวิจัยของเราพบว่าหลังจากใช้นวัตกรรมแล้วเนี่ยผลสัมฤทธิ์การเรียนของเด็กเนี่ยมันสูงขึ้นกว่าก่อนใช้อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับโน่นนี่นั่นก็ว่ากันไป คำถามก็คือทำไม มันจึงสูงขึ้น มันได้รับอิทธิพลมาจากนวัตกรรมอย่างไร และในนวัตกรรมนั้นมีขั้นตอนกระบวนการในการพัฒนาเด็กหลายๆขั้นแต่ละขั้นน่ะมันทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่มีพัฒนาการสูงขึ้นอย่างไรนะครับตรงนี้เราไม่ค่อยเจองานอภิปรายแบบนี้นะครับแต่เรามักจะไปเจอว่า ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญสอดคล้องกับงานวิจัยของทรงศักดิ์ภูศรีอ่อน ที่พบว่าเป็นอย่างนั้นหรือสอดคล้องกับงานวิจัยของประกรณ์ที่พบว่าเป็นอย่างนี้แล้วก็จบ อันนี้ผมถือว่ายังไม่ได้อภิปรายและเราเจอบ่อยมากครับเราเจอบ่อยมาก
อภิปรายเพิ่มเติมให้นิดนึงได้ไหมครับในประเด็นนี้
ได้ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
คือประเด็นนี้การอภิปรายผลเนี่ยนะครับ คือตามหลักจริงๆแล้วของการอภิปรายผลเนาะเราก็จะอภิปรายผลอย่างน้อยเนี่ย4ประเด็นที่เราจะต้องเขียนอาจารย์สวัสดิ์ครูเลขก็จะไล่ตัวเลขให้จำง่ายนะครับ4ประเด็นหนึ่งครับสรุปผลการวิจัย สรุปผลการวิจัยที่ตอบจุดประสงค์หรือตอบสมมติฐานเป็นข้อข้อไปนะครับสรุปนะครับไม่ได้เป็นผลการวิจัยจากบทที่4นะสรุป อันที่2ครับ การวิพากษ์วิจารณ์ผลการวิจัยว่าทำไม ได้ผลการวิจัยอย่างนั้นเพราะอะไรนะครับอันนี้คือองค์ความรู้ที่นักวิจัยได้จากการทำวิจัยจริงๆเช่นจากการที่เราลงมือปฏิบัติจากการศึกษาทฤษฎีจากการให้ทริคแบบนั้นจากการทำแบบนั้นแบบนี้จึงทำให้ผลการวิจัยเป็นอย่างนี้ ประเด็นที่3ครับมันไปสอดคล้องกับหลักทฤษฎีที่เราอ้างอิงไว้ในบทที่2หรือในการตรวจสอบเอกสารไปแล้วในทฤษฎีไหนอย่างไรแต่เขียนแค่ว่าสอดคล้องกับทฤษฎีของคนนั้นคนนี้แล้วก็จบครับอย่างไรให้ด้วยนะครับถ้ามันไปสอดคล้องทฤษฎีนี้อย่างไร และนะฮะมีงานวิจัยของใคร นะครับมาสนับสนุนหรือขัดแย้งในประเด็นไหนอย่างไรเพราะนั้นมี4ประเด็นในการอภิปรายผล1สรุปผลการวิจัย2วิพากษ์วิจารณ์ผลการวิจัย3มีทฤษฎีหลักการและเหตุผลอะไรต่างๆมา support และ4นะครับมีงานวิจัยของใครมาสนับสนุนหรือขัดแย้งนะฮะ4ประเด็นในการอภิปรายผลครับ
ขอบพระคุณมากค่ะท่านกิติพงศ์มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะในประเด็นนี้
ทั้งสองท่าน
ทั้งสองท่าน
ก็ สมบูรณ์พอสมควรนะครับแต่ผมอยากจะเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ
สมบูรณ์
ก็คือ ในส่วนของการอภิปรายผลเนี่ย ถ้าเป็นมือใหม่ ผมคิดว่ามองดูสามประเด็นก็พอนะฮะ คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธคือผลการวิจัยพบว่า ใส่เข้าไปครับจากผลการวิจัย อันที่สองพระธรรมเนี่ยซึ่ง ทั้งนี้อาจเป็นเพราะ และพระสงฆ์ก็คือ ซึ่งสอดคล้องกับ ผลการวิจัยพบว่า ทั้งนี้อาจเป็นเพราะ ซึ่งสอดคล้องกับ นักวิชาการนักวิจัยก็แล้วแต่นะครับ แต่ทั้งนี้ ขอทิ้งท้ายย้ำนิดนึงก็คือ ผู้ที่เราจะมาอ้างอิงนะครับจะต้องสอดคล้องกับผลการวิจัยของเรา บางทีงานวิจัยที่เราเอามาอ้างอิง support เป็นผลของการทำกับนักเรียน แต่เราเนี่ยผลของเราคือทำกับครู มันก็เป็นคนละกลุ่มนะครับ แนวคิดทฤษฎีก็ข้างๆครู สักแต่จะให้มี นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระมัดระวังเพราะ ผู้ที่อ่านงานวิจัยของท่าน เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับเขาอ่านหมดครับ ดูว่ามีความสมเหตุสมผลไหม แล้วสิ่งที่อ้างอิงตรงนี้เนี่ย เอามาจากคัมภีร์หรือห้องสมุด งานวิจัยของเราไหมนั่นคือผมบอกว่าเป็นบทที่สอง บทที่สองเนี่ยเปรียบเสมือนห้องสมุดของงานวิจัย เพราะฉะนั้น มีงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ที่เรามาอ้างในอภิปรายผลนี้หรือเปล่า มีแนวคิดทฤษฎีที่เราเอามาอ้างอิง อยู่ในบทที่สองซึ่งถือว่าเป็นห้องสมุดของการวิจัยของเรา มีหรือเปล่า อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องคิดนะครับ ถ้าไม่มีก็เติมเต็มได้นะครับ มีความยืดหยุ่นค้นแล้วค้นอีก นี่คือ concept ของการวิจัย คือ research re แล้ว search ค้นซ้ำค้นซ้ำ ให้เกิดความจริงให้เกิด truth จริงแท้เราทำอะไร นะฮะ คำตอบมันจริงแท้แล้วหรือยังก็หากระบวนการ ต้องให้กำลังใจทุกท่านครับผมคิดว่า วันนี้เนี่ย ผมคิดว่าคงจะได้สารสนเทศพอสมควร ครับแค่นั้นครับ
ยังไม่จบนะครับพี่
ยังครับผมขอเติมท่าน
ก็ โอ้ตอนหลังนะจะ landing แนวธรรมะเลยนะครับพี่พงศ์สุดยอดมาก
ผมขอเติมอาจารย์กิติพงศ์นิดนึงครับอาจารย์พงศักดิ์
มี ครูหลายคนครับแบบนี้ครับ มีคุณครูหลายคน ฝากถามมาว่าเอ๊ะสมมุตินะครับผลการวิจัยของเขาเนี่ยมันไม่เป็นไปตามสมมุติฐานที่ตั้งไว้ จะถือว่างานนี้แย่หรือเปล่าครับผู้ทรงคุณวุฒิช่วยตอบหน่อยนะครับ
นะครับอาจารย์สวัสดิ์ก่อนแล้วกันเนาะนะครับถ้าสมมติว่าผลงานวิจัยไม่เป็นไปตามสมมติฐานนะครับ ก็ให้ผู้วิจัยในไปอภิปรายผลในบทที่5เนาะนะครับในเรื่องของการอภิปรายผลและข้อเสนอแนะนะครับต้องอภิปรายผลว่าทำไมมันถึงผลการวิจัยถึงเป็นเช่นนั้นครับเพราะอะไรวิพากษ์วิจารณ์ตรงนั้นเลยครับที่ไม่เป็นแบบนั้นเพราะอะไรนะครับไม่มีงานวิจัยที่จะต้องตรงใจหรือโดนใจหรือตรงกับที่ผู้วิจัยตั้งสมมติฐานไว้ 100% หรอกครับนะครับแต่ทุกงานวิจัยมีคุณค่า นะครับอย่าลืมว่างานวิจัยของเรามีคุณค่าแต่หลายคนทำผิดจรรยาบรรณนะครับทำผิดจรรยาบรรณที่ร้ายแรงมากที่สุดก็คือไปปรับแก้ไขข้อมูลเพื่อให้ผลการวิจัยนั้นสอดคล้องกับสมมุติฐานที่นักวิจัยตั้งไว้นะอันนี้ผมรับไม่ได้นะครับเพราะเราไล่เรียงมาตั้งแต่ต้นแล้วเนาะ สุดท้ายเนี่ยถ้าคุณไปปรับแก้ข้อมูลอะไรต่างๆเดี๋ยวนะครับคนอ่านที่เป็นนักวิจัยหรือผู้เชี่ยวชาญเขาก็จะหาเจอจนได้ครับว่ามันผิดพลาดตรงไหนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผลการวิจัยไม่เป็นไปตาม ที่นักวิจัยตั้งสมมติฐานอภิปรายผลครับเพราะงานวิจัยมันมีคุณค่าทั้งหมดครับตามอาจารย์สมศักดิ์ครับ
อาจารย์สมบัติครับ
ครับ
ผมขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงครับผมขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงตรงนี้ เป็นประเด็นที่จะทำให้การเขียนอภิปรายผลเนี่ยมันมีคุณค่าก็คือถ้าเราเขียนอภิปรายผลไม่ว่าผลการวิจัยนั้นจะเป็นอย่างไรก็ตามเนี่ยที่ดีเนี่ยมันจะต้องนำไปสู่การให้ข้อเสนอแนะในการวิจัยนั้นนะครับเพราะฉะนั้น อย่างที่ท่านอาจารย์สมบัติเรียนเลยไม่ว่าผลการวิจัยจะเป็นไปตามสมมติฐานหรือไม่เป็นไปตามสมมติฐานเนี่ย มันจะนำไปสู่การให้ข้อเสนอแนะถ้ามันไม่เป็นไปตามสมมติฐานเราก็เสนอแนะได้ทันทีเลยว่ามันต้องเกิดอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเราจะต้องเรียนรู้กับมันต่อไปนั่นคือข้อเสนอแนะในการทำวิจัยต่อไปที่จะค้นหาให้ได้ว่าด้วยปัจจัยภายนอกอะไรที่เข้ามาแทรกแซงที่ทำให้ผลการวิจัยไม่เป็นไปตามสมมติฐานที่มาจากแนวคิดทฤษฎีที่เราได้สืบค้นมาแล้วก็มีความเข้มแข็งลุ่มลึกนะครับอย่างนี้เป็นต้นหรือแม้แต่ในทางตรงข้ามผลการวิจัยเป็นไปตามสมมติฐานแต่มันก็มีบางอย่างที่มันให้ผลดีเลิศมีบางอย่างที่มันให้ผลเพียงระดับปานกลางตรงเนี้ย เราก็สามารถที่จะเอาไปให้ข้อเสนอแนะที่ดีได้นั่นหมายความว่า อภิปรายผลการวิจัยที่ดีต้องนำไปสู่การให้ข้อเสนอแนะที่ดีด้วยนะครับให้ข้อเสนอแนะที่ดีด้วยนั่นคืออีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะเพิ่มจากอาจารย์สมบัติครับ
ครับเพิ่มเติมนิดหนึ่ง ต่อจากอาจารย์ประกรณ์ตะกี้เนาะสมมติว่าเราผลการวิจัยไม่เป็นไปตามสมมติฐานสมมติว่าเรามีทดสอบอยู่5ด้านหรือ5ตัวแปรนะครับปรากฏว่าด้าน1 2 3เป็นไปตามสมมติฐานแต่ด้าน4ด้าน5เนี่ยไม่เป็นไปตามสมมติฐานเราอภิปรายผลแล้วนะครับ เราก็นำอีก2ด้านเนี่ยไปนำเสนอในเสนอแนะในข้อเสนอแนะในการทำวิจัยครั้งต่อไปว่าเนี่ยจากการวิจัยครั้งนี้นะครับนวัตกรรมที่พัฒนาขึ้นมาสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้3ตัวนี้นะหรืออีก2ตัวนี้ยังแก้ไขไม่ได้ดังนั้นผู้ที่จะทำการวิจัยครั้งต่อไปควรจะหานวัตกรรมหรือคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาอีก2ด้านนี้หรือ2ประเด็นนี้โอเคครับ
อืม
ขอบคุณครับ
เยี่ยมครับ
ก็เป็นการไปปรุงยาเพิ่มเติมนะครับปรุงยาเพิ่มเติมมันก็จะเป็นเวอร์ชันใหม่เวอร์ชัน2เวอร์ชัน3ไปเรื่อยๆถูกไหมครับจากข้อมูลส่วนนี้เนาะนะครับเพราะประเด็นที่อาจารย์สมบัติพูดเนี่ยสำคัญมากเรื่องของความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนของครูนะครับว่าถ้าเกิดผลวิจัยเนี่ยมันไม่เป็นไปตามสมมติฐานเนี่ยว่ามันไม่มีคุณภาพก็เลยไปผิดจรรยาบรรณในการไปแก้ไขข้อมูล นะครับเพราะตอนนี้ทุกคนสบายใจนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญคือจะต้องอภิปรายผลนะครับ มีหลักการแนวคิดทฤษฎีมาสามารถ support นะครับว่าทำไมผลวิจัยจึงเป็นเช่นนี้เพราะอะไรนะครับขอบคุณมากๆครับเชิญประเด็นอื่นครับมีไหมครับ
ค่ะนั่นก็คือว่าได้ผลยังไงก็รายงานไปแบบนั้นใช่ไหมคะถ้ามันไม่ตรงกับที่เราตั้งสมมติฐานไว้ก็ไปอภิปราย
เป็นไร
ว่าทำไมถึงไม่เป็นเช่นนั้นนะคะทีนี้มีประเด็นคำถามจากทางบ้านอีกหนึ่งคำถามค่ะจะเป็นคำถามสุดท้ายนะคะ ก็คือผู้วิจัยบอกว่า เราตั้งวัตถุประสงค์ไว้ว่าเพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนกับเกณฑ์สมมติเป็นเกณฑ์70% แล้วก็ไปหาใช้เครื่องมือวัดโดยใช้แบบทดสอบแต่แบบทดสอบนั้นน่ะหาคุณภาพแบบอิงกลุ่มค่ะเขามีความคุณครูทางบ้านถามมาว่ามันผิดร้ายแรงมากไหมคะ ซึ่งจริงๆประเด็นค่ะช่วยเคลียร์ให้ท่านอาจารย์ทางบ้านได้สบายใจหน่อยค่ะว่า
อาจารย์สมบัติตอบก่อนแล้วกันนะครับ
ผิดไหม ค่ะ
มันเป็นความเข้าใจผิด ของผู้วิจัยเพราะว่ามันเป็นการตอบที่ผิดประเด็น จุดประสงค์การวิจัยกับจุดประสงค์ในการสร้างเครื่องมือมันคนละอย่าง โอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นผู้วิจัยต้องดูว่าจุดประสงค์ในการวิจัยของคุณคือคุณต้องการที่จะเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนี้เทียบกับเกณฑ์ แต่เครื่องมือเนี่ยเราขึ้นอยู่กับว่าเครื่องมือของคุณอ่ะคุณสร้างเพื่อจุดประสงค์อะไรในการแยกเด็กจำแนกเด็กหรือเปล่าหรือ สร้างเครื่องมือมาเพื่อพัฒนาผู้เรียนเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันเป็นข้อสอบอิงกลุ่มหรืออิงเกณฑ์ก็ขึ้นอยู่กับผู้วิจัยว่าคุณกำลังทำอะไร ไม่เกี่ยวกับจุดประสงค์การวิจัยโอเคไหมฮะ มาคนละประเด็นกัน ถ้าคุณสร้างเครื่องมือเพื่อ เป็นแบบทดสอบอิงกลุ่มคุณก็หาคุณภาพแบบอิงกลุ่ม ถ้าคุณสร้างเครื่องมือแบบข้อสอบอิงเกณฑ์คุณก็หาแบบอิงเกณฑ์ซึ่งอิงกลุ่มหรืออิงเกณฑ์เนี่ยคุณจะเอาไปตอบจุดประสงค์ในมากกว่า70อะไรของคุณก็แล้วแต่มันคนละประเด็นกันโอเคไหมฮะ
ขอบพระคุณค่ะมีท่านใดเสริมไหมคะ
ครับ
ค่ะเชิญท่านดร.ไพศาลค่ะ
เพิ่มเสริมนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้เข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้น คือในการจัดการเรียนรู้เนี่ยนะในโรงเรียนของเราในปัจจุบันเนี่ย มันมีการใช้ แบบทดสอบเนี่ย ทั้งที่เป็นอิงเกณฑ์และอิงกลุ่ม อย่างที่ท่านอาจารย์สมบัติพูดถึงนะครับว่าถ้าเราออกเพื่อที่จะ ไปวัดเพื่อพัฒนาเด็กโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทดสอบหรือการวัดในแต่ละหน่วยหรือแต่ละชั่วโมงอะไรพวกนี้เพื่อจะดูว่าเด็กมันผ่าน ตัวจุดประสงค์ตัวเกณฑ์ของเราที่ตั้งไว้หรือเปล่าเนี่ยนี่คือดูว่าเด็กมันได้เรื่องได้ราวยังเพื่อเราจะไปพัฒนาเขาอันเนี้ยมันต้องเป็นลักษณะของอิงเกณฑ์แต่ในขณะเดียวกันนะฮะ คุณครูที่สอนที่จัดการเรียนรู้ไปแล้วเนี่ยสุดท้าย ก็ต้องไปทำอะไรครับก็ต้องไปประมวลผลเพื่อ ตัดเกรด อะไรพวกนี้ที่มันรวมเอาองค์ความรู้ทั้งหลายแหละที่เรียนมาทั้งหลายน่ะนะมาเพื่อจะแยกเด็กว่าโอเคว่า ไอ้ที่มันผ่านเกณฑ์มาทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย แล้วใครมันเก่งกว่าใครเนี่ยถ้าตอนเนี้ยถ้าจะแยกเด็กว่าโอเคใครเก่งกว่าใครเนี่ยตรงนี้ต้องใช้อิงกลุ่มละ เพราะฉะนั้น ในงานวิจัยของเราเนี่ยถ้า ก็ดูว่า ในเครื่องมือเราเนี่ยตอนนี้เรากำลังจะทำเพื่ออะไรยังไงนะในส่วนของงานวิจัยเรานะก็ใช้การหาคุณภาพตามที่จุดมุ่งหมายของเครื่องมือที่ไปวัดนั่นแหละนะครับเพื่อจะให้ชัดเจนขึ้นเพราะบางคนจะบอกว่าโอ้ ทุกวันนี้ วัดผลแบบอิงเกณฑ์ตลอดเลยไม่มีอิงกลุ่มเลยจริงๆไม่ใช่นะอย่างเช่นการวัด midterm final อะไรพวกนี้ นะลักษณะนี้คือการที่จะแยกเด็กว่าใครกินเก่งกว่าใคร นะฮะเพื่อจะหาว่าโอเคว่า ใครควรจะได้เกรด4ใครจะได้เกรด2เกรด3อะไรเนี่ยนี่คือ concept เรื่องของการวัดครับเพิ่มเติมนิดนึงครับ